วัวเป็นสัดตอนเช้าที่ไม่ได้แปลว่าผสมตอนเย็นมันเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมอันไร่นาฟาร์มครับ ปกติทฤษฎีแล้วเราจะบอกว่าถ้าวัวเป็นสัดตอนเช้าให้ผสมตอนเย็นนะครับถ้าเป็นสัดตอนเย็นให้ผสมตอนเช้านะครับแต่ทีเนี้ยมันมีหลายอย่างที่มันเปลี่ยนไปบางตัวเป็นสัดตอนเช้านะครับจนถึงบ่ายโมงหรือถึงตอนเย็น ก็ยังไล่ปีนตัวอื่นอยู่ ซึ่ง นั่นเป็นแสดงว่าเขามีโอกาสที่จะเป็นสัดนานนะครับดังนั้นควรที่จะ จับเวลาใหม่โดยการดูว่านะครับโดยการดูว่าวัวเนี่ยนะครับเขาไปยืนนิ่งตอนไหนนะครับอันนี้ในกรณีที่เขายืนนิ่งนะครับ ส่วนในกรณีที่เป็นสัตว์เงียบก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเขายืนนิ่งช่วงเที่ยงอย่างเงี้ยเราไปผสมเย็นโอกาสติดมันก็มีแหละแต่ว่ามันน้อยส่วนมากแล้วที่ผสมมาหลังๆมาเนี่ยนะครับผมจะไปเน้นผสมตอนเช้าอีกทีนึงก็คือให้ครบ24ชั่วโมงก็ยังไม่ถือว่าสายเกินไปเพราะว่า24ชั่วโมงในที่นี้หมายถึงว่านับรวมกับอาการเริ่มต้นอาการเริ่มต้นมันเป็นเริ่มเป็นสัดตอนเช้าใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็มาผสมเช้าอีกวันมันก็แค่24ชั่วโมงถ้าบวกลบแล้วนะครับในระยะเวลาของการยืนนิ่งเนี่ยนะครับมันก็ ไม่เกิน18ชั่วโมงอยู่ดีนะครับนั้นโอกาสที่จะติดก็มีเยอะขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าช่วงที่ อากาศร้อนๆเนี่ยครับมันจะมีโอกาสติดไม่ค่อยดีเท่าไหร่อีกกรณีที่ว่านะครับถ้าเป็นสัดตอนเย็นผสมตอนเช้าก็เหมือนกันครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าบางตัวเนี่ยนะครับเป็นสัดตอนเย็นเหมือนกันไล่ปีนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับแล้วมาผสมเช้าเลยบางทีมาถึงเช้ายังไล่ปีนตัวอื่นอีกอยู่อย่างเงี้ยนะครับเราไปผสมเลย คือแทบจะไม่ติดกันเลยนะครับฉะนั้นลองปรับเวลาดูดีๆและช่วงนี้เป็นหน้าร้อนด้วยนะครับเดือน พฤษภามิถุนายนอย่างเงี้ยนะครับมันยังร้อนอยู่ฉะนั้นก็ปรับเวลาโดยลองไปผสมนู่นนะครับให้มันครบรอบ24ชั่วโมงหรือถ้ายังไม่ติดอีกลองขยับเวลาไปดูนะครับลองขยับเวลาหาดูนะบางคนอาจว่าโอ้ยผสม3รอบ4รอบลองผสมตัวดูสุดท้ายถ้าผสมตัวไม่ติดก็ล้างมดลูกหรือว่าอะไรดูนะครับบางทีมันมีปัญหา ระยิบระยับเยอะแยะมากมายในการผสมติดยากนะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับแต่ในกรณีที่ผมกล่าวมานี้ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเอาแล้วผสมเย็นเนี่ยนะครับบางตัวนะมันไม่ค่อยติดกรณีบางตัววัวสาวบางคนบอกวัวสาวก็เช่นกันวัวสาวเนี่ยนะครับมันเป็นสัตว์เร็วเดี๋ยวไข่จะตกเร็วนะซึ่งอย่าลืมว่าวัวสาวบางตัวเนี่ยนะมันก็เป็นสัดนานเหมือนกันนะเป็นสัดนานตั้งแต่เช้ายันเย็นเหมือนกันนะถ้าเราผสมเย็นอีกมันก็ไม่ติดอยู่ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือวัวสาวเนี่ยนะครับความสมบูรณ์มันบางตัว มันเป็นสัตว์เร็วตั้งแต่อายุ16ถึง18เดือนเป็นสัตว์วัยทีนี้เราไปรีบผสมนะครับวัวตั้งแต่อายุยังไม่มากพอนะครับหรือความสมบูรณ์ร่างกายมันยังไม่มากพอไปผสมมันก็ไม่ค่อยติดผสมอยู่นั่นแหละ3รอบ4รอบก็จริงๆก็อยากให้รอถ้ามันไม่ติดก็รอไปก่อนทำให้มันสมบูรณ์มากขึ้นค่อยผสมมันจะมีโอกาสติดมากขึ้นครับก็มาเล่าให้ฟังนะครับในกรณีที่ เป็นสัดตอนเช้าควรที่จะผสมเย็นหรือเปล่าก็สรุปว่าเอาเวลายืนนิ่งให้เป็นหลักนะครับว่าวัวยืนนิ่งหรือยังเลิกปีนตัวอื่นหรือยังถ้ายังไม่เลิกปีนนะครับ ให้ ผสมในอีกวันถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ